นางสาววริษฐาสงวนเสริมศรีผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีคนที่ หกสิบเจ็ด เข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัด เสริมสิริมงคลก่อนปฏิบัติหน้าที่ วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกา นางสาววริษฐาสงวนเสริมศรีผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อความเป็นสิริมงคล ในโอกาสที่ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี คนที่ หกสิบเจ็ด ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณวัดชัยชุมพลชนะสงครามวัดใต้ พระอารามหลวง ศาลหลักเมือง พระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ศาลพระภูมิภายในจวนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี และศาลปู่ย่าด้านหลังจวนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี จากนั้นเดินทางไปยังศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อสักการะศาลพระภูมิและพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ก่อนขึ้นไปยังห้องทำงานผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อสักการะพระประจำห้องทำงานต่อจากนั้น ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้พบปะทักทายพร้อมรับมอบของที่ระลึก จากหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชน และเจ้าหน้าที่ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่นและเป็นกันเองสำหรับประวัติของนางสาววริษฐาสงวนเสริมศรีผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีคนที่ หกสิบเจ็ด ภูมิลำเนาจังหวัดกรุงเทพมหานคร โดยประวัติการศึกษาระดับปริญญาตรี ภาษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ระดับปริญญาตรี นสบ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ระดับปริญญาตรี สสบ รัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ระดับปริญญาโท เอ็ม เอ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เครือรัฐออสเตรเลีย การอบรมหลักสูตรที่สำคัญนักบริหารมหานครระดับกลาง รุ่นที่ สิบสอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นักปกครองระดับสูง รุ่นที่ เจ็ดสิบสี่ สถาบันดำรงราชานุภาพกระทรวงมหาดไทย และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ประถมาภรณ์มงกุฎไทย ประวัติการดำรงตำแหน่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ นักพัฒนาชุมชน สำนักงานเขตบางคอแหลมกรุงเทพมหานคร สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ นักวิเทศสัมพันธ์ฝ่ายกิจการชายแดน กลุ่มงานความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้าน กองการต่างประเทศ สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นักทรัพยากรบุคคล กองการเจ้าหน้าที่ สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หัวหน้ากลุ่มงานยุทธศาสตร์ และข้อมูลเพื่อการพัฒนาจังหวัด สำนักงานจังหวัดสมุทรสาคร พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หัวหน้ากลุ่มงานวางแผนอัตรากำลังและกลุ่มงานบรรจุแต่งตั้งและข้อมูลบุคคล กองการเจ้าหน้าที่ สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้อำนวยการส่วนมาตรฐานการบริหารงานบุคคล สำนักงานคณะกรรมการมาตรฐานการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์ด้านสาธารณภัยและพัฒนาเมืองสำนักนโยบายและแผน มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หัวหน้าสำนักงานจังหวัดสุโขทัย มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผน สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี และในวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีคนที่ หกสิบเจ็ดสส.ก๊อฟทำบุญใหญ่เปิดโรงทานถวายพระราชกุศลแจกข้าวสาร หนึ่งจุดห้า ตัน ประชาชนร่วมงานแน่น นายอัครนันท์ กันกิตินันท์ สสกาญจนบุรี เขตหนึ่ง จัดทำบุญและโรงทานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ โรงงานกระดาษไทยกาญจนบุรี โดยมีนายสุรพงษ์ปิยโชติ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธาน พร้อมนำข้าวสารกว่า หนึ่งจุดห้า ตันแจกจ่ายออกโรงทานกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บูธ มอบอาหารให้ประชาชนนับพัน วันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา ที่โรงงานกระดาษไทยกาญจนบุรีได้มีการจัดกิจกรรมทำบุญและออกโรงทานครั้งยิ่งใหญ่ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วมงานหลายพันคน กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นโดยนายอัครนันท์ กันกิตินันท์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสสจังหวัดกาญจนบุรีเขตหนึ่งหรือสสกอฟ ช่วงเช้าเริ่มด้วยพิธีสงฆ์นายสุรพงษ์ปิยโชติอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยโดยนิมนต์พระสงฆ์จำนวนเก้ารูปมาสวดเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและเสริมความเป็นสิริมงคลแก่ผู้เข้าร่วมงานทุกคน การจัดงานในครั้งนี้เพื่อทำบุญถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระพันปีหลวงและเพื่อการแบ่งปันโดยสสอัครนันท์ได้นำร้านอาหารและเครื่องดื่มหลากหลายชนิดทั้งข้าวหวานและน้ำดื่มมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บูธมาออกร้านให้บริการพี่น้องประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมตลอดทั้งวันนอกจากนี้ทั้งนายสุรพงษ์ปิยโชติอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมและสสอัครนันท์ กันกิตินันท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสสจังหวัดกาญจนบุรีเขตหนึ่งยังได้มอบข้าวสารกว่า หนึ่งจุดห้า ตันให้แก่พี่น้องประชาชนที่เดินทางมาร่วมงานทุกคนเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงแสดงถึงความมุ่งมั่นในการช่วยเหลือสังคมและการบำเพ็ญบุญในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ จังหวัดกาญจนบุรีจัดกิจกรรมวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทย ผลักดันการดำเนินงานตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ ประเด็นการต่อต้านทุจริตและประพฤติมิชอบ วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกา นายวุฒิพงศ์สุภควนิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายพิสิทธิ์พัฒนกิจจำรูญ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ประจำจังหวัดกาญจนบุรี และคณะ ร่วมประชุมผลักดันการดำเนินงานตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ประเด็นการต่อต้านทุจริตและประพฤติมิชอบ และรับชมถ่ายทอดสดงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทย ภายใต้แนวคิด Hero of the Truth ร่วมหยุดคอร์รัปชัน ณ ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี สำหรับการประชุมผู้เข้าร่วมงาน รับชมการถ่ายทอดสดและดำเนินกิจกรรมพร้อมกันทั่วประเทศผ่าน เฟซบุ๊ก สำนักงานปปช โดยมีนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีและประกาศเจตจำนงในการต่อต้านการทุจริต รวมทั้งภาคีเครือข่ายร่วมแสดงสัญลักษณ์ต่อต้านทุจริตจากนั้น รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีมอบเกียรติบัตรแก่องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มีผลการประเมินระดับผ่านดีเยี่ยมจำนวน ยี่สิบหก หน่วยงาน และหน่วยงานที่กำกับสถานศึกษาที่ได้รับรางวัล การขับเคลื่อนหลักสูตรด้านทุจริตศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับดีจำนวน สี่ หน่วยงานจากนั้นเข้าสู่การประชุมคณะกรรมการผลักดันการดำเนินงานตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ประเด็นการต่อต้านทุจริตและประพฤติมิชอบจังหวัดกาญจนบุรีครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้รัฐบาลจับมือปปช ปปท เอ ซี ที และภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เดินหน้าคิกออฟจัดงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทย วันอังคารที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ Impact เมืองทองธานี ประกาศเชิญชวนคนไทยทั้งประเทศ ร่วมแสดงพลัง Hero of the Truth ร่วมหยุดคอร์รัปชันและเป็นฮีโร่แห่งความจริง ขับเคลื่อนสังคมไทยสู่อนาคตโปร่งใสและยั่งยืน เคียงข้างสังคมโลกเพื่อประกาศเจตนารมณ์ ร่วมกับประชาคมโลกว่าประเทศไทยไม่ทนต่อการทุจริต และผลักดันให้ทุกภาคส่วนร่วมเป็นพลังสำคัญ ในการขับเคลื่อนสังคมไทยไปสู่อนาคตที่โปร่งใสและยั่งยืน จังหวัดกาญจนบุรีจัดกิจกรรมจิตอาสาปรับปรุงภูมิทัศน์และปล่อยพันธุ์ปลาเนื่องในวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา วัดศรีโลหะราชบำรุง ตำบลท่าม่วง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี นางพันวิภาปิยมปุตระ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ปรับปรุงภูมิทัศน์ และปล่อยพันธุ์ปลา เนื่องในวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม โดยมีนายสิทธิวีวรรณพฤกษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยนายนพพล สุกิจปราณีนิต นายอำเภอท่าม่วง ข้าราชการทุกภาคส่วน จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ประชาชนจิตอาสาและประชาชนร่วมกิจกรรม เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระองค์ทรงเป็นพระบิดาแห่งชาติ และเป็นที่รักยิ่งของประชาชนชาวไทย ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจอันยิ่งใหญ่ในการพัฒนาประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้าอย่างอเนกประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทรงงานหนักเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎรทุกหมู่เหล่า และการพระราชทานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แก่ประสบนิกร ทรงริเริ่มโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า สี่พัน โครงการ เพื่อปรับปรุงปฏิรูปประเทศในด้านต่างๆ ปวงประสบนิกรใต้ร่มพระบารมีทั่วราชอาณาจักรต่างประจักษ์ในพระมหากรุณาธิคุณ และพระเมตตาที่ได้ทรงทุ่มเท พระวรกายและกำลังพระสติปัญญา ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงประสบนิกร พระราชกรณียกิจและพระปรีชาสามารถของพระองค์ ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างอเนกอนันต์แก่ประเทศชาติ และพระเกียรติคุณแผ่ไพศาลขจรกระจายไปทั่วทิศสานุทิศ ทั้งนี้กิจกรรมจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจเนื่องในวันพ่อแห่งชาติเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และจักน้อมนำรำลึกถึงพระวิริยะอุตสาหะในการสร้างสรรค์และพัฒนาชาติ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในการปฏิบัติหน้าที่และปฏิบัติตามเพื่อสร้างประโยชน์สุขแก่ประเทศชาติและประชาชนสืบไป มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีเข้าร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู โครงการพัฒนายกระดับครูกรมส่งเสริมการเรียนรู้สู่ครูนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากด้วย อววน วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พจนีสุขชาวนา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีมอบหมายให้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์จรายุทธประทีปวรการ รองอธิการบดี พร้อมด้วยนางสาววรันธิยาชัยลา ผู้จัดการหน่วยบ่มเพาะวิสาหกิจ และนางสาวณสลิน รจจันทร์ รองผู้จัดการหน่วยบ่มเพาะวิสาหกิจ เป็นผู้แทนมหาวิทยาลัยเข้าร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง ความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู โครงการพัฒนายกระดับครูกรมส่งเสริมการเรียนรู้สู่ครูนวัตกร สู่ครูนวัตกรรม เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากด้วยการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ณ ห้อง Infinity Ballroom โรงแรมพูแมน King Power กรุงเทพมหานคร พิธีลงนามดังกล่าวจัดขึ้นด้วยความร่วมมือระหว่างสำนักงานปลัดกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ส่งเสริมการเรียนรู้ โดยมีนางสาวพิมพรชีวานันท์เลขานุการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม พร้อมด้วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุภชัยปทุมนากุล ปลัดกระทรวง อว ร่วมงานและเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู โครงการพัฒนายกระดับครูกรมส่งเสริมการเรียนรู้สู่ครูนวัตกร เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากด้วยการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ระหว่างสำนักงานปลัดกระทรวงอวและกรมส่งเสริมการเรียนรู้ โดยมีดรสุเทพแก่งสันเทีย ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ นางสาว วราพรรุ่งตระการ รองปลัดกระทรวง อว ดรเกศทิพย์ สุภวานิช อธิบดี สกร พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงคณะครูอาจารย์และภาคีเครือข่ายเข้าร่วมงาน สำหรับโครงการพัฒนานายกระดับครูกรมส่งเสริมการเรียนรู้ สู่ครูนวัตกร มีเป้าหมายหลักเพื่อบูรณาการทรัพยากรและสร้างเครือข่ายความร่วมมือด้าน อววน โดยมุ่งเน้นการบ่มเพาะครู สกร ให้มีความพร้อม ทั้งองค์ความรู้การปฏิบัติจริงเพื่อก้าวสู่เป็นครูนวัตกร ที่มีทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทั้งนี้ภายในงานยังมีการจัดกิจกรรมที่น่าสนใจอาทิ การแสดงนิทรรศการ สาม โซน ได้แก่โซนที่ หนึ่ง อว for Lifelong Learning โซนที่ สอง อว for Innovator และโซนที่ สาม สกร for Networking รวมไปถึงกิจกรรม Inspiration Talk บูรณาการความร่วมมือ อว และสกร สู่ครูนวัตกร และการนำเสนอผลงานเด่นที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานปลัดกระทรวงอว อีกด้วยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาญจนบุรีได้จัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้การเลือกตั้งท้องถิ่นกรณีครบวาระ และการยกฐานะแก่ผู้สมัครผู้สนับสนุนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสังขละบุรีโรงแรมริเวอร์แควร์ อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ร้อยตำรวจเอกพงษ์บัณฑิตปิ่นสุวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาญจนบุรี พนักงานการเลือกตั้งชำนาญการเป็นประธานเปิดโครงการอบรมให้ความรู้การเลือกตั้งท้องถิ่น อบต. นายธนกฤษสนองสิทธิ์พนักงานการเลือกตั้งชำนาญการกล่าวต้อนรับและรายงานวัตถุประสงค์ พร้อมด้วยนายกุลกวินโหมาศวิน หัวหน้ากลุ่มงานสืบสวนสอบสวนและพรรคการเมือง สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาญจนบุรี นายจิติพลประดิษฐ์พันธ์พนักงานการเลือกตั้งชำนาญการ และนายมนชัยวาดไทยสงฆ์พนักงานการเลือกตั้งปฏิบัติการ คณะวิทยากรร่วมกระบวนการบรรยายแต่ละหัวข้อ โดยมีคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบลผู้สมัครรับเลือกตั้งกกต.ท้องถิ่นข้าราชการและเจ้าหน้าที่ จากองค์กรบริหารส่วนตำบล รวมกว่า ห้าร้อย คนเข้าร่วมประชุม สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดได้จัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้การเลือกตั้งท้องถิ่น ครบวาระและยกฐานะแก่ผู้สมัครผู้สนับสนุนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องสำหรับการเลือกตั้งท้องถิ่นในครั้งนี้ คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกรณีครบวาระ ในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยได้เปิดรับสมัครเมื่อวันที่ หนึ่งถึงห้า ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งภายหลังปิดรับสมัครพบว่าผู้สมัครรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนจาก หกสิบแปด องค์การบริหารส่วนตำบล ในจังหวัดกาญจนบุรี หลังจากนี้ก็เตรียมพร้อม การเข้าสู่ระยะการหาเสียงเลือกตั้ง ซึ่งจะมีผู้สมัครผู้ช่วยหาเสียงผู้สนับสนุน และประชาชนทั่วไปเกี่ยวข้องเป็นจำนวนมาก สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาญจนบุรีจึงจัดกิจกรรมอบรมในครั้งนี้ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในกฎหมายระเบียบคำสั่งและแนวปฏิบัติของคณะกรรมการการเลือกตั้ง โดยเฉพาะข้อห้ามในการหาเสียงเลือกตั้ง เพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปอย่างสุจริตโปร่งใสและปราศจากการกระทำที่ผิดต่อกฎหมาย เช่น การใส่ร้ายป้ายสี การซื้อสิทธิ์ขายเสียง หรือการโฆษณาหาเสียงที่ผิดรูปแบบ นอกจากนี้ยังมุ่งเน้นให้ผู้สมัครมีความรู้ด้านการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย ในการหาเสียง การสร้างความสมัครการสร้างความสามัคคีรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย รักษาความเป็นมิตรทั้งก่อนและหลังการเลือกตั้ง ตลอดจนการหาเสียงให้เป็นไปตามกฎกติกาอย่างเคร่งครัด ราชภัฏกาญจัดยิ่งใหญ่ดนตรีในสวน เอช เอ็ม Song เทิดพระเกียรติ อัครศิลปินรัชกาลที่เก้า มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี อว ส่วนหน้า ร่วมกับกระทรวงอว จัดกิจกรรมดนตรีเทิดพระเกียรติ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพรัชกาลที่เก้า โดยเน้นการบรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระปรีชาสามารถ ในฐานะคีตกวี และศูนย์รวมจิตใจของชาวไทย วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ อาคารเรียนรวมและอเนกประสงค์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ได้จัดพิธีเปิดโครงการดนตรีในสวน เอช เอ็ม Song อวบรรเลงเพลงของพ่อ อย่างเป็นทางการ โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พจนีสุขชาวนา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธี ผู้ช่วยศาสตราจารย์จรายุทธประทีปวรการ รองอธิการบดี ได้กล่าวรายงานต่อประธานในพิธี โดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของกิจกรรมที่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี เพื่อเป็นเครื่องแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น ที่พระองค์ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเป็นแบบอย่างและแรงบันดาลใจในด้านดนตรี โครงการนี้มุ่งเน้นการเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงในพระปรีชาสามารถด้านดนตรีที่ชาวโลกยกย่องถึงพระองค์ท่าน ในฐานะคีตกวี และได้รับการถวายพระราชมัญญาว่า อัครศิลปิน ซึ่งพระองค์ได้พระราชนิพนธ์เพลงที่มีคุณค่าทางศิลปะและวัฒนธรรมไว้มากมาย และบทเพลงเหล่านั้นยังคงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชาติมาจนถึงปัจจุบัน สำหรับการบรรเลงดนตรีสากลเพลงพระราชนิพนธ์ โดยนักเรียนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี และนักศึกษาสาขาดนตรีศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ซึ่งได้ถ่ายทอดบทเพลงอันไพเราะ และแสดงคุณค่าของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เพื่อสร้างบรรยากาศแห่งความซาบซึ้งและรำลึก นอกจากนี้ยังได้จัดนิทรรศการโดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม ที่ได้นำเสนอเรื่องราวและพระราชประวัติในด้านดนตรีและศิลปะของพระองค์ท่าน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และสร้างแรงบันดาลใจแก่ผู้เข้าร่วมงาน โดยพิธีเปิดได้รับความสนใจจากนายสมบูรณ์แผนสมบูรณ์ นายอำเภอเมืองกาญจนบุรี นางสาวสริยาบุญมาก ททท.สำนักงานกาญจนบุรี นายสาพันธ์รุ่งโรจนพนิช สมาชิกวุฒิสภา คณะผู้บริหาร มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี บุคลากร หัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน และประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรี เข้าร่วมกิจกรรมอย่างเนืองแน่น ทั้งในพื้นที่อาคารเรียนรวม และผู้ที่เข้าร่วมผ่านระบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์ รวมกว่า สามร้อย คน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความผูกพันและความจงรักภักดี ของพสกนิกรชาวกาญจนบุรี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ กิจกรรมดนตรีในสวน เอช เอ็ม Song อว บรรเลงเพลงของพ่อ ไม่เพียงแต่เป็นการเทิดพระเกียรติเท่านั้น แต่ยังเป็นเวทีที่ช่วยให้เยาวชน ได้สืบสานและเข้าใจในคุณค่าของศิลปวัฒนธรรมไทย ผ่านบทเพลงพระราชนิพนธ์อันเป็นอมตะ สร้างความสมัครสมานสามัคคี และหล่อหลอมจิตใจ ให้คนในสังคมมีแต่ความผาสุกร่มเย็น
สมาชิกวุฒิสภา ท่านสมบูรณ์แผ่สมบูรณ์ ในอำเภอเมืองกาญจนบุรี ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับซึ่งวันนี้ก็มีหลายหน่วยงานนะครับหลายกระทรวงนะครับที่สังกัดในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับท่านผอทททนะครับสำนักงานกาญจนบุรีนะครับท่านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรีท่านศึกษาธิการจังหวัดนะครับท่านวัฒนธรรมจังหวัดนะครับแล้วก็ท่านรองผอสพมกาญจนบุรีนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับแล้วก็ท่าน ท่านผู้กำกับเจี๊ยบนะครับนะชื่อเล่นกันหรือว่าในส่วนของเทศบาลเมืองปากแพรกนะครับแล้วก็เทศบาลตำบลหนองบัวแล้วก็จะมีในส่วนของอบตอบตหนองบัวและอีกหลายๆโรงเรียนนะครับที่มาร่วมนะครับแล้วก็ภาคประชาสังคมนะครับตลอดจนท่านผู้บริหารนะครับมหาครับ กระผมในนามคณะกรรมการดำเนินโครงการครับดนตรีในสวน เอช เอ็ม Song อวบรรเลงเพลงของพ่อ เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหานะครับอย่างยิ่งเลยนะครับที่ท่านอธิการบดีนะครับที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีหรืออวนะครับหน่วยงานภาคีเครือข่ายในจังหวัดกาญซึ่งถือว่าเนื่องในวันคล้ายวันบรมราชสมภพราชบรมนาถบพิตร
รู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ดนตรีในสวน เอช เอ็ม Song อวบรรเลงเพลงของพ่อในวันนี้นะคะ ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาของปวงชนชาวไทยนะคะ ซึ่งในวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีเนี่ยถือว่าเป็นวันสำคัญของชาติใน สาม โอกาสได้แก่นะคะ วันคล้ายชาติด้วยนะคะ และก็เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชพระบรม พระบรมนาถบพิตรนะคะ ที่ทรงอุทิศพระวรกาย พระราชหฤทัยและพระปัญญาอันลึกซึ้ง ในการบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานาประการ อันเป็น อันนำความผาสุกและประโยชน์สุขมาสู่ประชาชนชาวไทย ตลอดระยะเวลาที่ท่านทรงครองราชย์มา
เชิญเลยค่ะ เชิญเลยที่รับรับรู้ด้วยนะคะเรียนเชิญด้านบนเลยค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะถ่ายภาพร่วมกันเลยช่างภาพของมหาวิทยาลัยค่ะ
เปิดแล้วอย่างยิ่งใหญ่การแข่งขันฟุตบอลอาวุโสนานาชาติที่จังหวัดกาญจนบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณสนามกีฬากลีบบัว อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี เหล่านักกีฬานานาชาติจากหลายประเทศต่างทยอยเดินพาเหรดเข้าสู่สนามกีฬาเพื่อร่วมพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลอาวุโสนานาชาติ กาญจนบุรี Thailand Soccer Tournament สองพันยี่สิบห้า กันอย่างพร้อมเพรียง โดยมีมิสเตอร์โทนี่ สิตตาทิตา ประธานจัดงานกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการ นายสุวัชชัยเสือใจ พิธีกรภาคสนามคณะนักกีฬาจากทั่วโลก ผู้ติดตามและภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมพิธี ทั้งนี้เพื่อให้นักกีฬาได้สัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวอันสุดพิเศษ เช่น การสัมผัสวัฒนธรรมประเพณีไทย อาหารไทย ชมความงดงามแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรีที่ไม่เคยสัมผัสที่ไหนมาก่อนนอกจากการแข่งขันฟุตบอลแล้ว นักกีฬาและผู้ติดตามยังได้สัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวสุดพิเศษในจังหวัดกาญจนบุรี เช่น การเยี่ยมชมสะพานข้ามแม่น้ำแคว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ทางประวัติศาสตร์ การท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติที่น้ำตกเอราวัณและน้ำตกไซโยก การล่องแพชมวิวแม่น้ำแคว และสัมผัสวิถีชีวิตชุมชนท้องถิ่น ความสำคัญของงานเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ประเทศไทยในฐานะเจ้าภาพ ที่มีความพร้อมกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในจังหวัดกาญจนบุรี สร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนและนักกีฬารุ่นใหม่ในการใช้กีฬาเป็นสื่อกลางแห่งมิตรภาพ งานนี้จึงไม่ใช่แต่การแข่งขันฟุตบอล แต่เป็นการรวมพลังของกีฬาวัฒนธรรม และการท่องเที่ยว ที่ช่วยยกระดับจังหวัดกาญจนบุรีให้เป็นเวทีระดับนานาชาติ โดยใช้สนามกีฬากลีบบัวจังหวัดกาญจนบุรี สนามสมเด็จพระสังฆราช และสนามหญ้าเทียมบิ๊กอารีนา เป็นสนามแข่งขัน เป็นการแข่งขันทั้งหมด สี่ ประเภทได้แก่ ประเภทที่หนึ่ง รุ่นอายุ หกสิบ ปี รุ่นอายุ หกสิบห้า ปี รุ่นอายุ เจ็ดสิบ ปี และรุ่นอายุ เจ็ดสิบห้า ปี โดยมีทีมนักกีฬาจากนานาชาติเข้าร่วม อาทิเช่น เทสทูโด บาบาเลียน ฮาวาย ซีอีเกิล โมโจ จอร์เจีย เชียงใหม่ และกาญจนบุรี เป็นต้น มิสเตอร์โทนี่ สิตตาทิตา ประธานจัดงานกล่าวว่าการจัดงานโทนี่ International Senior Soccer Tournament จัดมาแล้วอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่สี่ เริ่มตั้งแต่เชียงใหม่ พัทยาและกาญจนบุรี สาเหตุที่จัดขึ้นเพื่อให้พวกเราด้วยกันที่อายุ หกสิบ ปี ไม่ค่อยได้มีโอกาสที่ได้ไปแข่งอะไรที่แบบจริงจัง จึงเกิดแนวคิดให้พวกเราได้มีโอกาสเข้ามาแข่งขันกัน โดยเน้นการออกกำลังกาย การท่องเที่ยว การเรียนรู้ประสบการณ์กับนักท่องเที่ยวต่างชาติ โดยแข่งขันแบบสนุกสนานเกิดมิตรภาพที่ดีต่อกันระหว่างประเทศ โดยจะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดนั้นได้อีกทางหนึ่งด้วย
ได้จัดกีฬาดีๆแบบนี้มาที่จังหวัดกาญจนบุรีครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาติครับเราก็จะจัดไปสถานที่เที่ยวในประเทศไทยนะครับที่ล่าสุดก็ไปที่จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดกระบี่นะครับ แล้วปีนี้คุณพี่โทนี่ก็ได้มาจัดที่จังหวัดกาญจนบุรีครับถือว่าจังหวัดกาญจนบุรีก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกหนึ่งจังหวัดครับที่มีที่เที่ยวเยอะนะครับชาวต่างชาติและก็ใน คู่แรกที่สนามกิบบัวสเตเดียมเจ็ดนาฬิกานะครับสนามสอง
One two three เฮ้ยถ่าย
เอ่อไอ้ Tony International Senior Soccer Tournament เนี่ยนะฮะ ผมจัดมาปีนี้เป็นปีที่ สี่ ปีแรกก็จัดที่เชียงใหม่ แล้วก็พัทยาและกาญจนะ กระบี่แล้วก็กาญจนบุรี
Kanchanaburi and Barbarian seventy.
สาเหตุที่จัดเนี่ยก็เพราะว่าพวกเราด้วยกันเนี่ยอายุ หกสิบ เนี่ยส่วนมากก็ จะไม่มีโอกาสที่ได้ไปแข่งอะไร เรียกว่าแข่งแบบเอาจริงเอาจังใช่ไหมฮะผมเลยคิดว่าเออถ้าเกิดเรามา จัดแบบนี้ให้พวก senior ทั่วทั่วโลกเนี่ย มาแข่งกันมารวมกันเอาอย่างที่เรียกว่า เอ่อไป ไปเอ่อไป emphasize ทางการท่องเที่ยวการออกกำลังกาย แล้วก็การพบเพื่อน ต่างๆชาตินะฮะ ปีแรกก็พอจัดก็พอมีอยู่ส่วนมากก็จะเป็น คนไทยแล้วก็คนอเมริกา พอปีต่อมาก็มีมีต่างชาติมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆฮะ มา ตอนนี้ทั้งหมดอ่ะ มันก็มีทั้งหมด สี่รุ่นหกสิบ หกสิบห้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า รุ่นละ ห้าถึงหก ทีม แล้วก็แข่งกันแบบสนุกสนาน แล้ว <coughs> ที่ผม ต้องการที่จะให้ ชาวต่างชาติสัมผัสก็คือวัฒนธรรมของคนไทยเรามีอะไรบ้างนะฮะอย่างไป กระบี่ก็สัมผัสทางทะเลทางพัทยาทางทะเลทางเชียงใหม่ก็วัฒนธรรมชาวชาวเชียงใหม่ มากาญจนบุรีนี่ก็ การท่องเที่ยว ที่ที่จังหวัดกาญจนบุรี เขาก็ชอบมากฮะแล้วทุกคนเนี่ยก็ไม่ได้ คิดอะไรมากเกี่ยวกับการชนะหรือแพ้ ขอให้ได้มาได้เที่ยวให้สัมผัสธรรมชาติให้รู้จักเพื่อนฝูงเยอะๆแล้วปีหน้าเขาจะ ส่วนมากเขาจะชวนชวนเพื่อนมาอีกครับ แล้วก็ส่วน รายได้ที่ให้ทางทางจังหวัดเนี่ยก็มีมีก็มีตั้งแต่การออกไปทานข้าวเย็นข้าวทานทานข้าวกลางวัน รถตู้ที่ใช้อยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก คัน โรงแรมก็ประมาณร้อย ร้อยกว่าห้องร้อย ร้อยกว่าอาจจะถึงสองร้อย แล้วก็มีเลซอนแล้วก็มีสนามบอลเด็กเก็บบอลกรรมการ ก็ พยายามจะให้ รายได้ทั้งหมดเข้าจังหวัดครับ แล้วก็ แต่ละปีเนี่ยเราก็จะดูว่าเราจะไปจังหวัดไหนดีแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือจังหวัดที่เราไปเนี่ย เราจะเชิญนักกีฬา ประจำจังหวัด ให้ตั้งทีมแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยครับ อย่างสมมติไปที่มากาญจนบุรีเนี่ยกาญจนบุรี หกสิบ หกสิบห้า เจ็ดสิบมีทุกรุ่น แล้วเราก็จะให้ ให้การสนับสนุนไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะฮะ แล้วก็มี ยูนิฟอร์มให้มีทุกอย่างให้ครับ ทั้งทั้งจังหวัดและทั้งประเทศครับเพราะว่าส่วนมากเนี่ยอย่างสมมติว่าเขาแข่งวันที่หกเนี่ยเขาจะมาวันที่สามหรือวันที่สี่เขาจะไปนู่นอาจจะไปหัวหินอาจจะไปพัทยาอาจจะไปเชียงใหม่อาจจะไปภูเก็ตแล้วก็มารวมกันที่นี่
อ่าคู่หน้าครับในรุ่นเจ็ดสิบปีนะครับเมื่อวาน
พอเล่นเสร็จ เขาก็ไปเที่ยวต่อ
เวลาเก้าโมงนะ
อ๋อจะมีฮะจะมี Instagram มีมี Facebook มี
ครับให้ตอนนี้ให้นักบอลได้ วอร์มไปก่อนนะครับแข่งเก้าโมงเก้านาทีครับเลิกดีนะครับ
เอ่ออีเมล มีทาง YouTube มีหมดครับ